ใครอยากสมัครงานบริษัทใหญ่ๆ บริษัทต่างชาติ บริษัทชั้นนำบ้าง แค่มีเรซูเม่ฉบับเดียวไม่เพียงพออีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะสิ่งที่พี่เอ๋อยากจะแนะนำให้น้องๆทุกคนเนี่ยมีเพิ่มเลยก็คือ LinkedIn ค่ะ และถ้าใครเนี่ยยังไม่รู้จัก LinkedIn ก็ลองไปเลื่อนดูจากคลิปก่อนๆของพี่เอ๋ได้นะคะ ถามว่าทำไม LinkedIn ถึงสำคัญ ก็เพราะว่าถ้าหากเราอยากเข้าทำงานในบริษัทขนาดใหญ่ บริษัทขนาดใหญ่เหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในไทยหรือว่าต่างประเทศนะคะ เขามักจะประกาศหาคนผ่านแพลตฟอร์ม LinkedIn ค่ะ และใน LinkedIn นะคะ จะมีงานที่ค่อนข้างหลากหลายมากๆ โดยเฉพาะงานบางงานที่เราอาจจะไม่เจอใน Jobs ดี บี jobthai หรือว่า jobtopgun ด้วยซ้ำหรือถ้าใครเนี่ยอยากทำงานต่างชาตินะคะ ยิ่งต้องหาใน LinkedIn เลย LinkedIn เนี่ยถือว่าเป็นตัวช่วยดีๆ ในการหางานยุคนี้เลยค่ะสำหรับคนที่อยากจะหางานใน LinkedIn พี่เอ๋จะบอกก่อนว่าน้องๆควรที่จะต้องได้ภาษาด้วยนะคะเพราะส่วนมากแล้วเนี่ยบริษัทต่างชาติบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาต้องการคนที่ได้ภาษาค่ะ ใครยังไม่มีก็ลองไปดาวน์โหลดมาลงทะเบียนใช้ดูค่ะ